สวัสดีนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอกเด้อค่ะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะ อากาศก็เย็นอยู่เด้ แต่ก็รู้สึกอยากเดินเนาะ เหงาอยู่เด้ อยู่ในบ้านนะคะ เหงาอยู่นะคะ นู่น ดอกไม้ แต่ยังดูต้นไอ้นี่ อะไรอ่ะ ดอกแค ดอกแค ใกล้ยัง ดอกแคใกล้ยัง ใกล้ยัง เนี่ยต้นมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เชื่อมต่อ เชื่อมต่ออะไรก็ไม่รู้ เชื่อมต่อบ่อยมากเลย อะไรไง ดอกแคหรือเปล่านั่นน่ะ จริงด้วย จริงด้วย ดูดอกแคก่อน เจอดอกแค ดอกแคหรือดอกไม้ <laughs> ดอกแคหรือดอกไม้ไม่รู้นะ เนี่ย ดอกไม้ไม่ใช่ดอกแค นึกว่าดอกแค ไม่ใช่เลย ดอกไม้ นั่น วันนี้เราเดินมาทางฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งตรงข้าม อันนู้นก็จะเป็น church เจ อะไรนะ โบสถ์ อันนี้ดอกไม้เด้อ ไม่ใช่ดอกแคเลย ดอกเหมือนที่บ้านเลย ดอกไม้ป่านะคะทุกคน ต้นดอกแคยังไม่มีอ่ะ ต้นดอกไม้ป่า อันนี้เข้าไปในป่าเด้อ ในฝั่งตรงข้าม เดินเข้าไปไม่ได้ เดินรกมาก นี่ดอกไม้ป่า สวยมากเลย อยู่ข้างทางนั่นนี่ ดอกไม้ป่าอยู่ข้างทาง สวยๆ เนาะ โอ้ แล้วก็มีแมงนะคะ น่าจะเป็นแตนหรือเปล่า ดูดิ ดอกไม้ข้างทาง ดูดิ ดอกงามๆ ดอกสวยๆ อันนี้อยู่ข้างทางเด้อทุกคน ดอกไม้ข้างทางนะคะ โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ ข้างบนนู่นอีก ตอนนี้ดอกอันนี้กำลังขึ้น ดอกอันนี้กำลังมา ดูดิ สวยมากเลย สวยๆ เนาะ ดูดิ ดอกไม้ข้างทาง สวยนะ ดู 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 แล้วก็มีแมงนะคะ แตนนะคะ ไม่ใช่แมงนะคะ แตน เริ่มมีแตนแล้วช่วงนี้ อันนี้ก็ถางป่าเนี่ย ก็ถึงมาถาง ตอนแรกมันมาถึงนี่เลยนะ ป่าเนี่ยรกมาก อันนี้ต้นสะเดาหรือเปล่านี่ หรือว่าต้นดอกแค ต้นดอกแคหรือเปล่า ใช่ไหม เออ ดอกแค ดอกแคเริ่มแล้ว ดอกแคเริ่มจะออกแล้ว ดอกแค นี่ต้นดอกแค นี่ นี่ ดอกแค นี่ นี่ ต้นดอกแค ดอกแคเด้อ เนี่ย ไม่ใช่สะเดาหรอกเนาะ ดอกแคแหละเนาะ เพราะว่ามันใกล้จะมีดอกแคแล้วไง เพราะว่าข้างทางนี่จะดอกแคเยอะ ต้นดอกแคทั้งนั้นเลยเนี่ย เริ่มออกแล้วนะ เริ่มออกแล้ว เริ่มออก เริ่มออก เริ่มออกใบแล้ว ใบเริ่มแตก ใบเพิ่งจะเริ่มแตก ดอกเนี่ย ดอกแคป่า ดอกแคฝรั่ง ใบเพิ่งเริ่มแตก เนี่ย ใบเพิ่งเริ่ม เพิ่งจะเริ่มเองที่นี่ ที่นู่นเขา ที่อื่นเขามีแล้ว อันนี้ก็ข้างทาง ฝั่งทางนู้นเด้อ ฝั่งตรงข้าม นู่น บ้านอยู่นู่น โอ้ หมามาขี้เต็มเลย ขี้หมาเยอะๆ อันนู้นไปทางนู้น ไปในป่า นี่ฝั่ง มาดูมุมนี้บ้าง เปลี่ยนมุมบ้าง นี่ ตรงนี้ อันนี้เขาตัดหญ้าแล้ว สวยเนี่ย ขี้หมา ตรงนี้ไม่น่ามีขี้หมา <laughs> ไม่น่ามีขี้หมา หญ้า หญ้า หญ้ากำลังสวยเลย นี่ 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 หญ้ากำลังสวยงามนะคะ ตืด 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 นี่ ดอกหญ้าเต็มเลยเนี่ย ดอกหญ้าทั้งนั้นเลยเนี่ย ดอกหญ้ากำลังสวยงามนะคะทุกคน เราก็มาส่อง ส่องดอกหญ้า นั่นน่ะ ที่ขาวๆ เลยทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ ขาวๆ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะ ดอกหญ้าทั้งนั้น นู่น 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 ไปนู่น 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 ดอกหญ้าทั้งนั้นน่ะ อันนี้เป็นที่เด็กมาเล่นแล้วก็หมามาขี้ ที่หมาขี้ด้วย ชมวิว ชมวิวนะคะ วิวหน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ นั่นดอกไม้เนอะ โอ้ ข้างในนู้นก็มีดอกไม้ อยู่ในป่านู่น นู่นน่ะ ในป่านู่นก็มีดอกไม้ อยู่ข้างในนู่นน่ะ น่ะ ดอกไม้กำลังขึ้นช่วงนี้ เสียงนกไหมคะ ได้ยินเสียงนกไหม เดินเล่นชมวิวเดินด้วย ดูบรรยากาศเลยทางนู้น วันนี้เรามีขากล้องมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดูมุมกว้างนะคะ ถ้ามีขากล้องมาด้วย เห็นไหมเนี่ย เดิน ก็ประมาณกี่เมตรอะ 100 เมตรหรือ 50 เมตร ประมาณนี้เนาะ 50 เมตรไหม นับไม่เป็น ระหว่างบ้านกับที่เดิน ที่นั่งเล่น แต่ไม่มีโต๊ะนั่งนะ ไม่มีโต๊ะนั่งอ่ะ เขาทำแบบว่าให้เด็กไปเล่นประมาณเนี้ย ถ้ามีโต๊ะ ส่วนมากเขาจะเอาหมาไปขี้ เอาหมาไปปล่อย หรือที่หมาเล่น ที่หมาเดินอะ ส่วนมากจะเดินไปให้หมา หมาจะเดินไปขี้ <laughs> ที่หมาขี้ ไม่ใช่ที่คนนั่งเล่นนะ ส่วนมากอะ <laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านแล้วเนี่ยฝั่งตรงนู้นน่ะ ดอกแคกำลังออก เพิ่งจะเริ่มแตกใบ ดอกแคเพิ่งจะมีใบ เข้าบ้านแล้วเด้อ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ วันนี้วันศุกร์เขาไปทำงาน พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์แต่คนจะเยอะ เสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะ เข้าบ้านแล้ว ได้แล้วหนึ่งคลิปนะคะ ได้แล้วนะคะหนึ่งคลิปบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะทุกคน ไปแล้วเด้อ